สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่25พฤษภาคม2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับและสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่25พฤษภาคม2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับสัปดาห์นี้มีมวยรอบให้ลุ้นกัน2คู่แล้วก็มีการชิงแชมป์ว่างอีก1คู่ด้วยนะครับถือว่าน่าติดตามและน่าชมน่าลุ้นน่าเชียร์เป็นอย่างยิ่งนะครับเริ่มที่คู่ที่1เลยนะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่12นะครับคนชนะจะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบ8คนสุดท้ายนะครับส่วนคนแพ้จะตกรอบทันทีนะครับไม่มีการแก้ตัวนะครับสำหรับมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนนะครับฝ่ายแดงก็คือกล้านรงค์พันธ์พินิจนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะครับพิกัด111ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกล้านรงค์มา 111.2 ลด.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรมา111ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ตกลดนะครับความสูงความยาวดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับกล้านรงค์จะดูลอยๆเลื่อมๆนะครับเนื้อตัวเมื่อช่วงเช้านะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับกล้านรงค์นี่เนื้อตัวสวยมากๆเลยนะครับ ฝ่ายแดงนะครับกล้านรงค์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดชุมพรนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่พันพินิจนะครับมีทางด้านเสตุทัศยาสัตว์นะครับให้การสนับสนุนนะครับมวยขวาเข่าในเหนียวนะครับปั้มตีแข็งแกร่งขวางหน้าแทงยัดไส้แรงนะครับบูดุดันนะครับดีกีนะครับ เคยเป็นแชมป์รองแชมป์นะครับเคยคว้าอันดับ2มวยรอบม้าบินครั้งที่11ครั้งที่ผ่านมานะครับดีกรีของทางด้านฝ่ายแดงนะครับไม่ธรรมดานะครับรองแชมป์มวยรอบม้าบินครั้งที่11ครั้งที่ผ่านมาเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับกล้านรงค์นะครับก็มี ชนะ2แล้วก็สะดุดแพ้1ฝ่ายนะครับล่าสุดดีไปชนะน็อกยกที่4ภายงามสอนนฤมลนะครับที่จังหวัดชุมพรที่บ้านของทางด้านกล้านรงค์นะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรนะครับเป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์นะครับจังหวัดนนทบุรีมีคุณสุจิตแว่นแก้วแล้วก็ซอเอสุนทรีโลหะพืชนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเพชรจังหวะฝีมือครบเครื่องสัตว์แข้งขวางหน้าปั้มตีแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีมาศอกคมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรนะครับก็แพ้1ไฟแล้วก็แพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับ ล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรเกรียงไกรนะครับแพ้นอกยกที่3นะครับสั่งฟ้านออนุวัฒน์ยิมนะครับที่ศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับ3ไฟหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกล้านรงค์จะดูได้เปรียบนะครับจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าพูดถึงชื่อมวยกระดูกมวยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรนะครับจะชกมวยมาก่อนนะครับชกมวยมาเยอะกว่านะครับสถิติการชกมวยนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ชกมาประมาณ60ไฟต์ส่วนฝ่ายแดงนะครับกล้านรงค์นี่ชกมาประมาณ45ไฟต์เท่านั้นเองนะครับก็ดูว่ากระดูกสถิติการชกมวยนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูดีกว่านะครับแต่ ช่วงเช้าอย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกล้านรงค์เนื้อตัวสวยมากๆเลยนะครับเรทเปิดมาก็คู่ขี้นะครับเรทเปิดใครต่อรองนะครับเรทเปิดช่วงเช้านะครับต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเรท มีโอกาสที่ปรับขยับขึ้นและขยับลงได้นะครับแต่ว่าเรทที่เอามาแจ้งให้แฟนมวยได้รับทราบตอนนี้นะครับเป็นเรทช่วงแรกๆเลยนะครับที่เปิดมานะครับเรทล่าสุดนะครับใครต่อรองครับคู่นี้ผมก็ชอบไปที่ความเก๋ากระดูกมวยดีของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะครับดูว่ากระดูกมวยน่าจะช่วยได้นะครับแต่ถ้ามีราคาแนะนำให้บังทุนด้วยนะครับช่วงเช้าต้องเรียนแจ้งนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับกล้านรงค์พันธ์พินิจเนื้อตัวสวยมากๆเลยนะครับแต่ชอบไปที่กระดูกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์วันนี้น่าจะเอาชนะกล้านรงค์พันธ์พินิจไปได้แบบสนุกนะครับมีราคาบังทุนเน้นซื้อขายครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวนะครับ ของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะครับเรทหลังชั่งนะครับเปิดใครต่อรองครับ มาถึงคู่ที่2ครับรองคู่เอกนะครับก็ยังเป็นมวยรอบนะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่6นะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งพิกัด120ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงสิงห์มณีมา 120.2 และ.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพญามา 120.8 ลด.8 ครับความสูงความยาวก็ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพญาจะดูลอยกว่านิดๆนะครับ ฝ่ายแดงนะครับสิงห์มณีเป็นนักชกจากจังหวัดลำปางนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สอนพเก้านะครับที่จังหวัดลำปางนะครับมีคุณมานพอินตะลือนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับทางด้านสิงห์มณีนี่ก็จะปั้มอยู่กับทางด้านเพชรลำพูนนะครับบำรุงสิทธิ์นะครับซ้อมอยู่ที่เดียวกันนะครับเป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสัตว์แข้งต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับแต่ก็ถือว่าเรื้อเวทีไปนานอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเป็นประเภทอาวุธรุนแรงนะครับสายนับขวานอกต้นๆอันตรายเลยนะครับ3ไฟหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟนะครับล่าสุดนี้แพ้นอกยกที่1เพชรตาเสือซีโอปอนะครับที่วันลุมพินีมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพระยาเป็นนักชกจากจังหวัดชัยนาทนะครับปัจจุบันก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเหน่งนะครับที่จังหวัดชัยนาทนะครับมีกำนันเหน่งนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีสจเปียกอุทัยนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาครบเครื่องตีนหน้าแรงสาดแข้งต่อยหมัดคว้าคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหลักเหลี่ยมดีฟอร์มสดนะครับ3ไฟหลังสุดนี้ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนเลิศศิลาจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดชัยนาทนะครับที่บ้านเกิดของตัวเองนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มสุดท้ายนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูดีกว่านะครับเพราะว่ายังไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงนะครับสะดุดแพ้ไฟ 1 ไฟนะครับคือไฟล่าสุดนะครับแพ้น็อกยก1ให้กับเพชรตาเสือซีโอปอนะครับที่ศึกวันลุมพินีนะครับ15 ธันวาคมปี 66 นะครับก็เท่ากับว่าไฟล่าสุดของทางด้านฝ่ายแดงชกไว้เดือนธันวาคมปลายปีที่ผ่านมานะครับไฟนี้ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเรือเวทีไปประมาณ 5 เดือนนะครับก็ดูว่าสภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับที่ชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับแต่ว่าชื่อมวยกระดูกมวยนะครับทางด้านฝ่ายแดง สิงห์มณีนะครับชกมวยมาเยอะกว่านะครับชกมาเป็นร้อยเลยนะครับกระดูกมวยดูดีกว่าดูมาก่อนนะครับแต่ว่าร่างกายอาจจะดูเป็นรองทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเน่งนะครับที่ชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับ เลทหลังจากช่างนะครับไม้แรกนะครับเปิดที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเน่งนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับคู่นี้ก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเน่งนะครับกระดูกชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองมาที่หลังนะครับแต่ว่าผมดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่าเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องผมมองว่าน่าจะยืนระยะได้ดีกว่านะครับแล้วก็น่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างสิงห์มณีค่ายสุรศักดิ์มนตรีไปได้แบบสนุกนะครับพร้อมกับคว้าคะแนนแรกในรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่ 6 ได้สำเร็จนะครับเลทหลังช่างนะครับไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเน่ง 5-3 ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพระยาสิทธิ์กำนันเน่งครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับแล้วก็เป็นการชิงแชมป์ว่างนะครับไลท์เวท135 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับยอดกฤษดาสอสมหมายนะครับพิกัด135 ปอนด์นะครับคู่นี้ชกจริง130 ปอนด์นะครับแต่ว่าเป็นการชิงแชมป์135 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเด่นเกรียงไกรนะครับคู่นี้ชกจริง130 ปอนด์ครับเมื่อช่วงเช้าเด่นเกรียงไกรก็มัน130 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดานะครับเมื่อช่วงเช้ามา 131.4 นะครับลดไป 1.4 นะครับถือลดเยอะนะครับลดเยอะที่สุดแต่ว่าลดไม่นานนะครับลด2รอบก็ผ่านเลยนะครับความสูงความยาวก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับปาดหัวตัวเท่า ฝ่ายแดงนะครับเด่นเกรียงไกรเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับปัจจุบันทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับมีเซียนหนึ่งสิงห์มาวินนะครับทัชนนท์โคชชาวสวรรค์นะครับเป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทครบเครื่องแต่ซ้ายต่อยซ้ายวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งหมัดศอกรุนแรงบู๊ดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็ชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์นะครับล่าสุดก็ชนะนอกยกที่3นะครับเหนือธรณีทีเด็ด99ที่เวทีราชดำเนินนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดานะครับเป็นนักชกจากนครราชสีมานะครับปัจจุบันนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับมีคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยขวาเข่าเปิดเกมนะครับเตะขวาต่อยขวาคว้าคอแทงยัดไส้แรงมาศอกคมเก๋ากระดูกดีนะครับก็ชกมวยมาไม่ต่ำกว่า200ไฟต์แล้วนะครับก็ถือว่าชื่อมวยกระดูกมวยทางด้านฝ่ายน้ำเงินจะดูมาก่อนนะครับ3ไฟต์หลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้2ไฟต์แล้วก็ชนะ1ไฟต์ล่าสุดนี้แพ้คะแนนสันเพชรสอสละชีพในศึกวันลุมพินีมานะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟต์เดียวส่วนฝ่ายน้ำเงินสะดุดแพ้ไปถึง2ไฟต์นะครับฟอร์มของทางด้านฝ่ายแดงดูดีกว่านะครับหนุ่มสดห้าวก็อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับหนุ่มสดร่างกายดีกว่านะครับปีนี้อายุ25ส่วนฝ่ายน้ำเงินอายุ32นะครับก็ฝ่ายแดงดูว่าหนุ่มสดกว่าห้าวกว่านะครับ ถ้าพูดถึงกระดูกมวยชื่อมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชกมวยมาประมาณ200ไฟแล้วนะครับก็ถือว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนนะครับแต่ว่าสภาพร่างกายทางด้านฝ่ายแดงอาจจะดูได้เปรียบหนุ่มกว่าสดกว่าห้าวกว่านะครับเลทหลังจากชั่งนะครับไม้แรกนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนะครับเป็นต่อ19ก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่น135ปอนด์นะครับแชมป์เส้นนี้นะครับเดิมทีจะเป็นของทางด้านพฤหัสน้อยนะครับ TBM ยิมนะครับที่ล่าสุดนะครับต้องชก138ปอนด์แล้วนะครับจึงต้องสละเข็มขัดเส้นนี้ไปนะครับเพราะว่า135ปอนด์ไม่น่าจะทำอยู่นะครับคู่นี้ก็ได้สิทธิ์เข้ามาชิงกันนะครับเลทหลังจากชั่งนะครับหมายแรกเลยนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนะครับเป็นต่อ19หนุ่มกว่าสดกว่าห้าวกว่านะครับคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดาสอสมหมายนะครับผมดูว่าชื่อมวยกระดูกมวยดูมาก่อนน่าจะช่วยได้นะครับและที่สำคัญนะครับก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายด้วยนะครับก็เป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยที่เวทีแห่งนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบรรยากาศต่างๆสภาพแวดล้อมต่างๆไม่เป็นรองแน่นอนนะครับคู่ขี้สูสีไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับวันนี้ผมอยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดาสอสมหมายนะครับเลทหลังชั่งนะครับไม้แรกเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินเป็นต่อ19อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดาสอสมหมายครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงคือเพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับพลอยวิเศษต้นขนส่งนะครับพิกัด126ปอนด์เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรคีรีมา 125.8 ขาดจุด2ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยวิเศษมา126ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับจะดูลอยๆกว่านะครับ ฝ่ายแดงเพชรคีรีเป็นนักชกจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ป๋องเซเว่นฟาร์มที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีทนายเสียป๋องเซเว่นฟาร์มนะครับเป็นหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาครบเครื่องนะครับตีนหน้าแรงสัดแข้งต่อยหมัดไล่แขนขวางแทงปั้มตีรุนแรงบูดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับมีแพ้2ไฟต์แล้วก็ชนะ1ไฟต์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนจักรเพชรผู้ใหญ่พรชัยท่าสาราที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองมานะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับพลอยวิเศษเป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับเที่ยวนี้ไปฟิตซ้อมอยู่ที่ต้นขนส่งนะครับไม่ได้ซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99นะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเปิดเกมนะครับเตะต่อยแรงวงในปั้มตีรุนแรงบู๊ดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับแต่ว่าหยุดไปนานอยู่พอสมควรนะครับ3ไฟต์หลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1ไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้2ไฟต์นะครับล่าสุดแพ้น็อกยกที่3นะครับคมเพชรสสุดารัตน์ที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนั้นไฟต์ล่าสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็21 ธันวาคมปี 66 ปลายปีที่ผ่านมานะครับไฟต์นี้ก็เรือเวทีไปประมาณ5เดือนนะครับก็ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับร่างกายอาจจะดูเป็นรองครับชื่อมวยกระดูกมวยดูดีก็จริงนะครับแต่ว่าร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าเรือเวทีไปประมาณ5เดือนนะครับผิดกับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรคีรีที่ชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับไฟล่าสุดก็ 25 มีนาคมปี 67 นะครับเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมานะครับผมดูว่าการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำต่อเนื่องของทางด้านฝ่ายแดงนะครับผมดูว่าการยืนระยะบนเวทีน่าจะทำได้ดีกว่านะครับเลทหลังชั่งหมายแรกนะครับเปิดที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มนะครับฝ่ายแดงเป็นต่อ 11-8 นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรคีรีป๋องเซเว่นฟาร์มครับดูว่าร่างกายดีกว่าครับ มาสรุปกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับเด็ดเปิดใครต่อรองนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์นะครับชื่อมวยกระดูกมวยดูดีกว่านะครับแต่ถ้ามีราคาแนะนำให้บังทุนด้วยนะครับเมื่อช่วงเช้าทางด้านฝ่ายแดงเนื้อตัวมาสวยมากเลยนะครับแต่ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ครับ คู่ที่2นะครับรองคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับเลทนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งเป็นต่อ 5-3 ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งว่า สิทธิ์กำนันเหน่งนะครับดูว่าร่างกายดูดีกว่าชกขึ้นไหวเป็นประจำต่อเนื่องมากกว่าครับและคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการนะครับเลทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินนะครับเลทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงเด่นเกรียงไกรสิงห์มาวินคู่นี้อยากให้รองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดกฤษดาสอสมหมายนะครับผมดูว่ากระดูกมวยชื่อมวยดูมาก่อนครับ และคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนะครับเลทเปิด 11-8 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรคิรีป๋องเซเว่นฟาร์มนะครับก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรคิรีป๋องเซเว่นฟาร์มผมดูว่าร่างกายดูดีกว่าครับ และสำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับชอบไปที่คู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการนะครับ ขออภัยนะครับชอบไปที่คู่ที่2นะครับรองคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรเจ้าพญาสิทธิ์กำนันเหน่งครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ